สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาเก็บผักวอเตอร์เครสอีกนะจ๊ะ ก็เป็นที่ใหม่ละจ้ะที่ใหม่ใกล้ๆกับที่ส้มเคยไปเก็บวันนั้นละจ้ะสายสายน้ำเดียวกัน แต่ที่นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ แต่แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็เอาแค่กิน นี่นะจ๊ะเขาก็มีนิดนึง น้ำก็ใสดีจังเลยจ้ะ แล้วก็นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็พอดีคิดว่าคงไม่ลึกแล้วก็ลงง่ายด้วยจ้ะ พี่รอนก็เตรียมตัวมาช่วย นี่เลยจ้ะพี่รอน วันนี้เราเอาโฟมมาด้วยนะจ๊ะ เอาเอากล่องโฟมมาด้วยจ้ะ จะได้ใส่ไปเลย เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มามาจะมาเก็บวอเตอร์เครสกับส้ม ส้มก็มีรองเท้าของส้มนะจ๊ะนี่วันวันนี้ไม่ได้ยืมของพี่รอนมาจ้ะ ถ้าน้ำขึ้นมาก็ต้องเปียกละจ้ะเปียก <laughs> เดี๋ยวก็รอดูกันจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเปียกก็คงจะหนาวนะจ๊ะ ตามไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> มีกล่องไปด้วย เดี๋ยวลงลงน้ำ โอ้ย โอ้ยโอ้ยก็ <laughs> โอเคอยู่จ้ะโอ้ย มีกล่องด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาฝา ฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาฝาเอาไปไปก่อนโอ้ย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 อยู่ตรงนั้นก่อน เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เขียวๆทั้งนั้นเลย ตั้งไว้ก่อน เอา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 ไม่เป็นไรจ้ะโอ้เก็บเอาดอก ดอกก็อวดก่อนจ้ะโอ้นี่จ้ะเพื่อนๆ ดูสิจ้ะเห็นไหม เอาดอกอ่อนๆเลยจ้า ตรงนี้ลงง่ายดีจ้ะ วันนั้นเก็บยาวไปวันนี้เก็บสั้นๆจ้ะเพื่อนๆ กินกินได้ทั้งครอบครัวเลยจ้ะวันนี้ ก็ดีหน่อยมีพี่รอนถือกล้องให้จ้ะค่อยชั่ว เห็นไหมจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเรา ถ้าเราเจอแบบนี้จะเอาไปปลูกที่บ้านก็ได้นะจ๊ะ เขาจะมีแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ เนี่ย เออเขาจะมีรากของเขาแบบนี้ แล้วก็เอาไปไปเลยจ้ะ มีมีสระมีสระน้ำที่บ้านก็เอาไป เอ่อรากของเขามีอยู่ก็ไปเสียบเลยจ้ะ ไปไปจิ้มเลย เขาก็จะแตกจ้ะ สระหรือก็ไม่ก็ปลูกไว้ในอ่างก็ได้จ้ะ นี่แหละจ้ะง่ายมาก ก็เอาให้เพื่อนๆชมจ้ะ วันนี้ก่อน ลวกกิน ลวกกินกับ น้ำพริกอร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าถ้ากิน ถ้ากินเปล่าๆ กินสดๆ เขาจะ ขึ้นจมูกนะจ๊ะ เขาจะขึ้นจมูกจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆ เขียว เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มสดใส เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ โอ้ย ถึงจะไม่อวบ แต่ก็ยังดีที่มีให้กินจ้ะเพื่อนๆ เป็น water watercress ป่านะจ๊ะ ที่เขาเกิดในน้ำ ในน้ำใสๆ แล้วก็ ไหลมาจากใต้ดินนะจ๊ะน้ำ คนที่นี่เขาไม่กินกันจ้ะ สามีส้มก็ ไม่ค่อยกินจ้ะ ส้มให้เขากิน เขาก็ไม่กิน ก็มีแต่ส้ม กินคนเดียวที่บ้าน ก็จะเอาไปให้พี่สาวสามีเขาก็ไม่เอาจ้ะ เขาบอกไม่เอา คุณค่า ไม่ไม่รู้จักคุณค่า ของผัก ผักสดๆ ปลอดสารพิษ แล้วก็สะอาดด้วย ขึ้นเองตามธรรมชาตินะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มคาดว่าเขาคงจะ ไหลมาจาก ตรงที่ส้มไปเก็บนั่นแหละจ้ะ เขาไหลมาแล้วเขาก็ กิ่งเดียวเขาก็ เกิดจ้ะ กิ่งเดียวเขาก็เกิด งามๆ เก็บได้ตลอดทั้งปีนะจ๊ะเพื่อนๆ ผักชนิดนี้ ถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็กรอบจ้ะ กรอบแล้วก็ ก็มี มีอันเล็กอันใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้อันนี้ยิ่งอวบใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็ไม่กล้าเหยียบเขาจ้ะ ตรงนั้น นี่จ้ะ ก็ขอบคุณพี่รอนที่ถือกล้องให้นะจ๊ะ Thank you for take the video for me. อืมนี่อวบ เดี๋ยวลองไปเอากลุ่มนั่นจ้ะ กรอบมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนพวกนั้นก็กำลังกำลังจะงามจ้ะกำลังแตก ยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ อุ้ยน้ำเข้าแล้ว โอ้โห น้ำเข้าแล้วจ้ะเพื่อนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเย็นจัง โอ้ย หมดเลย โอ้ยโอ้ยเข้าเข้าแล้วจ้ะโอ้ย โอ้ยเย็นจ้ะเย็นเย็น โอ้ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยต้องไปแล้วเราจะเพื่อนๆ หนาว ลาก่อนนะ ช่างตากล้องก็หัวเราะใหญ่เลยจ้ะ เจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะ เยี่ยม
You could walk home now, don't you?
Next time I come that way. Okay.